สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cerebral Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับนะครับว่าบ้านไหนเนี่ยน่าอยู่ที่สุดในบรรดาสี่บ้านของฮอกวอตส์ในเกม Hogwarts Legacy นะครับ แต่ขอย้ำนิดนึงนะ คลิปนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ อันดับที่สี่นะครับก็คือบ้านกริฟฟินดอร์นะฮะ เออบ้านกริฟฟินดอร์เนี่ยถามว่าทำไมผมจัดว่าอันดับสี่นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยมาดูนะประตูนะฮะ ประตูเนี่ยก็เป็น Fat Lady นะครับ ออกแบบตามภาคหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ใช่นักเรียนบ้านนี้เนี่ยเจ๊ก็จะไม่เปิดให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็จะพาทัวร์ไปเลยนะ คือผมว่านะบ้านกริฟฟินดอร์เนี่ย <coughs> มันดูธรรมดามากนะฮะ ก็คืออ่ามีรูป portrait นะฮะ ห้องนั่งเล่นรวมมันจะเป็นอย่างเงี้ย แฟนตาซีมันก็ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นเนี่ยก็จะมีพวกหีบล็อกล็อกอะไรเหมือนอย่างนี้ทุกบ้านนะฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นนักเรียนชายเนี่ยจะเข้าไปในหอหญิงไม่ได้จะโดนบันไดเลื่อนออกมานะฮะ เดี๋ยวคอยดูนะฮะ อันนี้ไปหอชาย แล้วถ้าไปหอหญิงเนี่ย ถ้าเล่นเป็นตัวผู้ชายจะโดนปรืดออกมา <laughs> นะฮะ อ๋อเนี่ย เห็นไหม ก็จะมีแบบ portrait อะไรพวกนี้ก็มีพวกสิงโตนะฮะ อันนี้คือขึ้นมาหอชาย บ้านกริฟฟินดอร์เนี่ยก็จะมีพวก อันนี้คือห้อง มีธงมีถ้วยนะฮะ trophy ครับ อะไรเนี่ย คือบอกได้เลยว่าบ้านกริฟฟินดอร์เนี่ยเราก็เห็นมาแล้วในภาพยนตร์นะฮะ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยผมว่าบ้านกริฟฟินดอร์ก็ basic นะฮะ ความหรูมันก็เหมือนกันทุกบ้านอะแต่ว่าผมว่ากริฟฟินดอร์มันดูแบบธรรมดานะฮะ ในฐานะที่เป็นความแฟนตาซีพ่อมดแม่มดเนี่ย เอาจริงๆนะมันคือคือไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนบ้างบันไดเวียนนี้นะฮะ ก็มีเท่านี้แหละ คือเอาง่ายๆเลยนะ สรุปแล้วเนี่ย ถ้าเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วก็ได้เข้าทั้งหอหญิงหอชายนะฮะ มันก็จะมีหีบสมบัติประเภทที่แบบว่าอ๋อมีล็อก <laughs> เราก็ต้องเปิดขึ้นมานะฮะ สรุปคือเกมนี้ไม่มีความเท่าเทียมนะฮะ สรุปว่าเล่นผู้หญิงเนี่ยได้เปรียบเราจะไปหอไหนก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนนะฮะ ห้องนอนก็จะมีอันนี้เอาไว้อ่านเมลนกฮูกนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าก็เป็นตัวเลือกอันดับที่สามที่คนเลือกเล่นกันเยอะนะครับ และที่สำคัญเนี่ยถ้าเราอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ใน quest ของแจ็คดอนนะฮะ เราจะได้เข้าไปหาพวกเอลฟ์รับใช้ในห้องอาหารด้วย แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะได้ไปอย่างสมาคมของนิกหัวเกือบขาดเพื่อไปหาหัวของแจ็คดอนที่เป็นผีนะฮะ ก็คือมันจะเป็น quest exclusive ของกริฟฟินดอร์โดยเฉพาะ คือที่เราเข้าไปในห้องอาหารเนี่ยเพื่อจะเอาเนื้อวัวเน่าไปให้นิกหัวเกือบขาดแล้วไอ้นิกหัวเกือบขาดเนี่ยเอาไปให้เซนต์แพทริกที่เป็นหัวหน้าสมาคมผีหัวขาดอีกทีนะฮะ คือมันจะให้เราหาหัวของแจ็คดอในฟักทองไง พอหาเจอห้าครั้งแล้วเนี่ยแจ็คดอก็จะโผล่มาและเข้าสู่แจ็คดอเรสไงใช่ไหมฮะ อันดับที่สามก็คือบ้านฮัฟเฟิลพัฟนะครับ ก็เวลาเข้ามาเนี่ยมันจะเป็น ใช่ไหมถังเหล้านะฮะ แล้วก็จะมี เนี่ยบ้านมันจะดูแบบดูกรีนวิชนิดหนึ่งนะฮะ อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็มีแบบของกินนะฮะ เราอยากจะแดกแอปเปิลก็สามารถแดกได้เลยนะครับ นี่ก็มีผีประจำบ้านเดินอยู่ประจำตรงนี้นะครับ เราเข้าไปใกล้มันจะหนีออกไปนะ แล้วก็บ้านฮัฟเฟิลพัฟเนี่ย ผมว่านะมันดูความเป็นแฟนตาซีมากขึ้นกว่าบ้านกริฟฟินดอร์นะครับ แล้วที่สำคัญนะมีเค้ก มีขนม มีเบเกอรี่ มีแอปเปิลนะฮะ เอ่อ มันตลกตรงที่ว่าพระเอกเราเนี่ยนะ <laughs> ไปกินแล้วมันก็แดกได้เรื่อยๆเลยเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยผมว่านะมันมีความเป็นแฟนตาซีสูงมากนะไอ้บ้านฮัฟเฟิลพัฟเนี่ยเหมือนกันครับ ถ้าเกิดเป็นนักเรียนชายเนี่ยเข้าหอหญิงก็จะโดนบันไดดีดออกมา <laughs> นะครับ คือถ้าเทียบกับบ้านกริฟฟินดอร์ผมว่ามันมีความแฟนตาซีนะฮะ มันดูแบบเอออุดมสมบูรณ์ดีนะ แล้วถ้าเกิดเราเข้ามาในห้องนั่งเล่นรวมนะฮะ ก็จะดูแบบเออน่าน่านั่งอยู่นะฮะ เขาจะมีชั้นบนชั้นล่าง แล้วถ้าเราเข้าไปในหอพักเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นห้องนอนของหอชายนะฮะ แล้วทุกๆบ้านเนี่ยก็จะมีเอ่อหีบล็อกเหมือนกันทุกบ้านนะครับ แล้วใน quest ของแจ็คดอลเนี่ย คนที่เลือกบ้านฮัฟเฟิลพัฟเนี่ยจะได้ไปคุกอัสคาบันด้วยนะฮะ โดยเราจะต้องไปคุยกับแอนที่เป็นอดีตคนรักของแจ็คดอลนะครับ โดนขังในอัสคาบันเพราะว่าโดนตระกูลแบ็กใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่าแจ็ค แต่ว่าแจ็คเนี่ยจริงๆตายด้วยสาเหตุอื่นนะฮะเขาตายก่อนที่จะเข้า map Chamber นี่แหละ พอ เจอแจ็คเนี่ยก็เข้าสู่
I was having a look about when I suddenly sensed a refreshing breeze,
quest หลัก ต่อไปนะฮะ คือสรุปเนี่ยผม ว่าถ้าเป็น
after which I felt quite
side quest ของแจ็คดอลผมว่าบ้านฮัฟเฟิลพัฟนี้ดูหวือหวาที่สุดเพราะได้ไปอัสคาบันอยู่บ้านเดียวนะครับ
lightheaded.
แต่ถ้าเป็นความสวยงามของบ้านผมให้อันดับสามครับ อันดับที่สองก็จะเป็นบ้านสลิธีรินนะครับ แค่ประตูก็โคตรเท่เลยเห็นไหมงูขึ้นมานะฮะ ถ้าไม่ใช่เด็กบ้านสลิธีรินเนี่ยมันจะไม่มีงูโผล่มานะฮะ
What are you up to now?
เนี่ย แล้วดูนะ ทางไปผนังจะมีพวกรูปมังกรทะเลนะฮะ พวกรูปคราเก้นอะไรนี่แหละ น่าจะเป็นพวกลีเวียธานอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยรูปปลาหมึกยักษ์คราเก้น เรือล่มนะ มีศิลปะสวยงาม อย่างที่รู้กันว่าบ้านสลิธีรินเนี่ยมันเป็น dungeon ใช่ไหมฮะ นี่มีโพไซดอนด้วย <laughs> นะฮะ บ้านสลิธีรินเนี่ยก็ดูแบบเออเนาะมันอยู่ใต้ dungeon อยู่ตรงทะเลสาบ แล้วก็จะมีรูปของซาลาซาสลิธีรินผู้ก่อตั้งนะครับ และเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนชายก็จะขึ้นไปหอพักหญิงไม่ได้นะฮะ ก็จะโดนดีดออกมา <laughs> นะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นผู้หญิงดีที่สุดนะฮะ ก็ถ้าเกิดเราไปห้องนั่งเล่นรวมก็ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นโซนหอพัก มันจะอยู่ใต้ทะเลสาบ ผมว่ามันก็ดูลึกลับดีนะเห็นไหมโปร่งๆดูแฟนตาซีดีอ่ะผมว่านะบางคนบอกอับชื้นนะฮะเนี่ยก็เนื่องจากอยู่ใต้ทะเลสาบมันจะมีเตาผิงอยู่ในทุกๆอันนะฮะมันมีอะไรที่แบบน่าค้นหาดีนะฮะแล้วเป็นบ้านที่คนเลือกมากที่สุดด้วยนะในความแฟนตาซีของมันเนี่ยผมว่าบ้านสลิธีรีนเนี่ยมีสูงมาก นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของบ้านนี้เลยก็คือตรงห้องนั่งเล่นรวมนี้นะครับมันจะมีเพลงจากพินแถวๆนี้นะฮะแล้วพินเนี่ยถ้าเราฟังไปเรื่อยๆเพลงมันจะมีหลายเวอร์ชันเลยนะมันจะมีแบบลองฟังดูอ่ะมันมีอยู่ประมาณสามเวอร์ชันนะฮะรู้สึกว่าบางทีก็เป็นเปียโนบางทีก็เป็นพินแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบติดทะเลสาบข้างใต้ฮอกวอตส์นะฮะแล้วพวกนักเรียนก็จะบอกว่าบางครั้งจะมีนางเงือกโผล่มาด้วยนะฮะ แล้วบ้านสลิธีรีนก็ดูมีบทมากที่สุดแล้ว
To be.
ก็คืออย่างที่เรารู้
For Anne's sake,
กันนะฮะคือเซบาสเตียนกับโอมินิสเกล
I'm taking it. Let's get to Feldcroft. How could I choose to stand by and watch him do this?
ที่มีสาย เลือดตระกูล เกล นะฮะ เป็น
What if the choice wasn't yours?
ฝั่ง ตาของวอลเดอมอร์นั่นเองนะครับ สรุปแล้วเนี่ยบ้านสลิธีรีนก็มีความสวยงามแฟนตาซีดูน่าลึกลับน่าค้นหาและใน
You wouldn't be to blame for what happens.
side quest ของ แจ็คดอลอ่ะ
Scrope and the other house elves are good at staying out of sight.
เราจะได้เจอกับเอลฟ์รับ ใช้ ของศาสตราจารย์แบล็กตั้งแต่แรกคือส โคปนะฮะ
Scrope hears and sees.
และเราจะต้องหาเบาะแสกับ item ที่ถูกขโมยไปและสุดท้ายพอเจอแจ็คดอเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยขโมยหน้าหนังสือ มาจากพีฟอีกทีนะ
The name's Richard Jack Treasures just to impress her.
ครับกลายเป็น ว่าฮัฟเฟิลพัฟนี่แหละได้ไปอัสคาบันแทนนะ
Alas,
แต่ว่าถ้า เป็นสลิธีรีนเนี่ยจะได้เป็น
just to no avail.
เบาะแสเกี่ยวกับ
I thought a secret map I pilfered from
ตระกูลแบล็กแทนนะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยให้บ้านสลิธีรีนอยู่ที่อันดับสองครับอันดับที่หนึ่งบ้านที่สวยที่สุดก็หนีไม่พ้นเลเวนคลอนะครับแค่ประตูโคตรเท่แล้วดูดินะนกอินทรีนี่อย่างเท่เลยนะฮะโอ้ดูดินะแล้วเพดานเนี่ยก็จะเป็นแบบดวงดาวสวยๆงามๆนะฮะแต่น่าเสียดายที่ว่าบ้านนี้เนี่ยตัวละครดูจืดชืดไปหมดแทบไม่มีบทบาทอะไรเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องบ้านเนี่ยต้องยกให้เลเวนคลอนะฮะบ้านแห่งปัญญา แล้วดูนะพรมก็หรูหรานะฮะทุกอย่างก็ดูแบบเออนะไฮโซอ่ะนะฮะแม้แต่อ๋อถังขยะเนี่ยก็ยังดูไฮโซไปหมดเลยนะฮะดูดิมีรูปปั้นเนี่ยเนี่ยไม่ให้เข้าเหมือนจะเป็นหอหญิง <laughs> นะฮะมันจะมีแบบว่ากั้นไม่ให้เข้าหอหญิงนะฮะก็ยังไฮโซอ่ะนะฮะ ห้องนอนมันจะดูแบบเป็น private ดีนะฮะมีเตียงสองชั้นและถ้าเรามาดูห้องน้ำนะฮะห้องน้ำเนี่ยก็จะมีความเอ่อไฮโซนะฮะเหมือนกันทั้งหญิงทั้งชายนะห้องน้ำจะมีแบบอ่างอาบน้ำมีอะไรด้วย นะมันดูแบบเออมีผ้าม่านกั้นหรูหราไฮโซ นะฮะกระจกอะไรๆก็แบบดูสวยงามนะฮะติดกับห้องน้ำสลิธีรีนเนาะ <laughs> แล้วถ้ามาสำรวจห้องข้างบนเนี่ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นรวมที่สวยงามนะฮะก็จะมีเพื่อนๆนั่งอ่านหนังสือโอ้ดีๆเป็นแบบอืมอยากอยู่มากอ่ะเหมือนประมาณแบบส่วนกลางคอนโดนะฮะมี อะไรเนี่ยเปียโนให้เล่น ด้วยนะครับ
Life seems rather dull in the house around.
เนี่ยจะมีแบบโอ้ยสมกับเป็นบ้านแห่งปัญญานะ
I'd much rather live in a big city like
จะมี กองหนังสือพเนินนะ <laughs> ไม่ใช่กองดองนะฮะมันคือเอ่อประมาณห้องสมุดห้องห้องวิชาการอะนะฮะก็แบบนักเรียนดีนะฮะประมาณนั้น เนี่ยดูดิมีบันไดเวียนอะไรด้วย ก็คือถ้าเป็นเรื่องความสวยงามเนี่ยผมให้บ้านเรเวนคลออยู่ที่อันดับหนึ่งเลยนะเรื่องขิงบ้านนี้คือขิงได้เลยนะฮะบ้านเรเวนคลอแล้วมันก็จะมีประตูที่แบบว่าบ้านอื่นไม่สามารถ access ได้อย่างอันนั้นตะกี้นะฮะ และเราจะได้เห็นผีประจำบ้านด้วยซึ่งน่าจะเป็นลูกสาวของเรเวนคลอนะฮะที่มีบทบาทในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคฉบับภาพยนตร์ที่ไปเอา รัดเกล้าของเรเวนคลอนะฮะแต่นี่เป็นน่าจะเป็นรุ่นลูกผีประจำบ้านนะฮะ ก็ถือว่าเป็น Easter egg ที่ใส่มาดูเออก็เจ๋งดีอะประมาณนั้น
I suspect most people
ซึ่งห้องนอนเนี่ยก็ ซึ่งห้องนอนมันก็คล้ายๆกันหมดทุกบ้านนะฮะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยมันก็คล้ายๆกันหมด ซึ่งห้องนอนเนี่ยมันก็คล้ายกันหมดทุกห้องนะฮะบางห้องอาจจะมีเตียงสองชั้นบางห้องก็จะมีเตียงชั้นเดียวก็แล้วแต่ไป ก็แล้วแต่กันไปนะฮะสรุปแล้วเนี่ยบ้านเรเวนคลอเนี่ยดูใกล้แสงอาทิตย์มากที่สุด <laughs> เพราะมันอยู่บนหอคอยนะฮะไฮโซอ่ะก็คืออยู่บนสุดนั่นเองครับน่าจะจำลองมาจากนกเหยี่ยวในต้นอิกดราซิลใช่ไหมนะครับแต่ว่า quest แจ็คดอของเรเวนคลอเนี่ยก็แค่ไปหาเบาะแสของแจ็คดอในหอคอยแค่นั้นเองไม่ค่อยมีอะไรนะฮะสรุปแล้วเนี่ยถ้าเรียงอันดับบ้านสวยจากน้อยไปมากเนี่ยผมให้กริฟฟินดอร์ ฮัฟเฟิลพัฟ สลิธีริน แล้วก็เรเวนคลอนะฮะ แต่ถ้าเรื่องความน่าสนใจของ quest เนี่ยก็เป็นฮัฟเฟิลพัฟ กริฟฟินดอร์ สลิธีริน แล้วก็เรเวนคลอครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบอันไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยสาม step ง่ายๆนะครับเพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้และเลือกจำนวนเงินพร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่า WeCard TrueMoney ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับจะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิใน Super Chat ได้เหมือนกันนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ